ไม่มีอะไรเลยครับ แต่ว่า
ใจรักอย่างเดียว
ใจรักอย่างเดียวช่วยกันคืออยู่เป็นเพื่อนเจ้าภาพในงานแต่ละงานเท่านั้นเอง
อันนี้ลองมาเรียนถามคุณสุรางจูเกียรติกุลนะครับในฐานะวัฒนธรรมอำเภอขานุนะฮะท่านเป็นเจ้าของพื้นที่ดูแลพื้นที่เหล่านี้อยู่นะครับคุณสุราง รู้สึกยังไงบ้างครับกับการมาฟังสวดพระมาลัยวันนี้ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเห็นแต่พระสวดนะคะ
ครับ
ก็แต่มาชุมชนที่นี่ จะเป็นคนธรรมดาหรือเรียกว่าเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ภูมิปัญญาของเราเนี่ยเปิดโอกาสให้มีการพัฒนาและก็ฝึกฝนให้คนรุ่นหลังเพื่อจะเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ่อถ้ำค่ะ
ครับผมอันนี้มาที่ท่านอาจารย์สุเมธ บัวสำลีนะครับท่านเป็น
ครับ
กรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอขานุเนาะ
ครับอำเภอขานุครับ
ท่านอาจารย์สุเมธครับท่าน
ครับ
เคยฟังไหมฮะเรื่องเหล่านี้ สวดมาลัยนี่
เคยจำได้ครับคล้ายกับคาสมัยเป็นนักเรียนยังเด็กอยู่
สมัยเรียนเหมือนกันนะ
ครับผมเห็นมีสวดอยู่4 คน
ครับผม
สมัยนั้นนะฮะแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเป็นเด็ก
ครับ
พอมาอยู่ที่ขานุนี่สัก 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่าที่บ่อถ้ำมี
อ๋อท่านได้ข่าวมาก่อน
ที่บ่อถ้ำได้ข่าวครับได้ข่าวจากรองประธานสภาวัฒนธรรมเลยท่านผอ.สังวรก็เป็นทัก
ครับ ครับผม
เป็นคนบอกพูดในที่ประชุมสภาวัฒนธรรมอำเภอ
อ๋อ
และเป็นความโชคดีที่ทางจังหวัดได้มอบหมายว่าให้ตั้งวัฒนธรรมตำบล
ครับผม
พอตั้งวัฒนธรรมตำบลปุ๊บท่านนายกวิชัย เสือสิงห์เนี่ยก็ไปประชุม
อ๋อ
ท่านก็เป็นประธานพอเป็นรูปเป็นร่างปุ๊บก็บอกว่าตรงนี้มีของดีอยู่นะ
ครับ
มีของดีคือวัฒนธรรมในการสวดพระมาลัย บอกให้รักษาไว้ท่านก็รับปากฮะซึ่งรองนายกคนนี้ก็มาแต่นายกจริงติดธุระ
ครับ ครับ
อยากจะมาพบท่านเหมือนกันก็อนุรักษ์ตรงนี้เอาไว้แล้วผมก็สังเกตดูแล้วว่า มีหลายรุ่นอย่างที่ท่านพูด
ฮะฮะ
ผมมองดูแล้วมีรุ่น40ขึ้นยังไม่ถึง50ก็มี
ใช่
ก็อยากจะฝากว่าให้สืบทอดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อันนี้ทางฝั่งขานุด้านโน้นเนี่ยมีการสวดแบบนี้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีครับ
มาถึงท่านรองนายกอบต.บ่อถ้ำนะครับคุณวิมลพิลึกครับ ท่านจะดูแลอย่างไรครับเรื่องเหล่านี้ในฐานะเจ้าของพื้นที่
ครับโดย ท่านนายกก็ได้ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาครับส่งเสริม ภายในกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านสนับสนุนด้านเสื้อหรือสนับสนุนด้าน ต่างๆที่ทางชมรม ขอมานะครับเพื่อจะสืบทอดตรงนี้ต่อไป ก็คิดไว้ว่าอยากจะ ให้กลุ่มเนี่ยไปสอนพวกเยาวชนด้วยเหมือนกันแต่ยังคิดแนวทางอยู่ว่าจะทำอย่างไรเพราะเด็กรุ่นใหม่ก็ ไม่ค่อยจะสนใจตรงนี้เท่าไหร่นะครับก็สนับสนุนไป เรื่อยๆนะครับเพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของตำบลไว้นะครับ
ถึงตอนนี้คุณพยงงานเนียมในฐานะหัวหน้าคณะ จะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ต้องใจรักครับ
ยอดเยี่ยมเลย
ต้องใจรักแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองนี่ยัง
ก็เราก็แก่แล้วก็อยากจะฝึกอีก
อยู่ในพุทธศาสนาอยู่
เรายังทำประโยชน์ให้กับสังคมได้นะ
นะ ยังทำประโยชน์กับสังคมได้
เข้มแข็งที่นี่บ้านบุ่งเข้มแข็งมาก
ก็ควรจะช่วยเขาไว้นะ
ที่บ้านบุ่งก็ไม่ใช่ที่บ้านบุ่งก็เข้มแข็งนะฮะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ที่บ่อถ้ำยิ่งเข้มแข็งใหญ่เลยผมดูแล้วนี่ผู้ชายล้วนๆนะตรงนั้นผู้หญิงล้วน คุณสุรางในฐานะวัฒนธรรมอำเภอขานุจะฝากอะไรบ้างครับ
อยากจะฝากให้ทาง ประธานชมรมนะคะถ้าอย่างไงอย่างที่ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเรียนมาเมื่อกี้นี้อยากจะให้ถ่ายทอดกับ นักเรียนเพื่อจะฝึกฝน ไว้เพื่อจะได้ถ่ายทอดในการสวดพระมาลัยในสวดนี้นะคะ
ครับผมมาถึงท่านอาจารย์สุเมธโพสำลีกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอขานุ
ครับ
ท่านอยากจะฝากอะไรที่ถึงท่านผู้ฟังบ้างครับ
ครับ
ท่านผู้ชมทั้งหมด
อยากจะฝากท่านผู้ชมที่ได้ชมรายการนี้ว่าอย่างไรแล้วที่บ่อถ้ำเนี่ยโดยเฉพาะของตำบลบ่อถ้ำเนี่ยนะฮะมีการสวดพระมาลัยถ้าท่านต้องการที่อยากจะไปเผยแพร่ในหมู่บ้านหรือตำบลของท่าน
ครับผม
ก็ให้มาติดต่อได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อถ้ำ
ครับ
นะครับและผมขอฝากไปทางตำบลอบต.บ่อถ้ำเนี่ยว่า ผมทราบว่าเขาไปบางที่นั้นแล้วแต่เจ้าภาพจะมอบให้ถ้าไปไกลๆเนี่ยเกรงว่าค่ารถจะไม่พอยังไงให้สอดส่องดูแลตรงนี้นิดหนึ่งให้สนับสนุนครับเพราะเกิดท้อขึ้นมาแล้วจะสลายตัวครับฝากตรงนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs> นะใช่ใช่ ครับผม ครับผมมาถึงท่านวิมลพิลึกนะครับในฐานะรองนายกอบต.นะครับบ่อถ้ำท่านอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างครับเชิญครับ
ก็อยากจะฝาก ไม่ว่าเฉพาะตำบลบ่อถ้ำนะครับตำบลที่อื่นถ้า สนใจอยากจะมาเรียนรู้นะครับก็มาหาที่ประธานชมรมได้นะครับในการที่จะเริ่มสวดหรือให้จะให้คำแนะนำก็ยินดีครับจะให้คำแนะนำ ทางประธานชมรมนะครับแล้วก็อบต.บ่อถ้ำก็จะสนับสนุนตลอดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆที่ทางชมรมขอมานะครับไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งครับทุกๆด้านที่มีในตำบลนะครับก็จะสนับสนุนนะครับ
ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพครับเราเห็นว่าเรา มีครบทุกองค์ประกอบนะครับมีภูมิปัญญานะครับอย่างท่านพยงนี่นะฮะท่านพยงนะครับแล้วก็มีคุณสุรางเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมข้าราชการนะครับและมีเอกชนอย่างท่านอาจารย์สุเมธนะครับแล้วก็มีท้องถิ่นอย่าง คุณวิมลเนี่ยนะครับแล้วก็มีภูมิปัญญาทั้งหมดอยู่ในนี้นะฮะมันครบองค์ประกอบนะครับที่จะทำให้ สามารถสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของเราออกไปได้นะครับการสวดมาลัยก็จะไม่สาบสูญจากแผ่นดินไทยนะครับขณะนี้หลายจังหวัดสาบสูญไปแล้วนะครับยังมีกำแพงเพชรที่ยังหลงเหลืออยู่ที่บ่อถ้ำขานุนะครับ นั้นก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยท่านผู้ฟังไว้ด้วยว่า ท่านจะได้ชมรายการนี้อีกทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ตนะฮะท่านสามารถจะชมได้ตลอดเวลาถ้าท่านต้องการชมนะครับสำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณศิลปินทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ต้องลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ